สวัสดีครับอยู่กับผม ChillChill GAMER ครับวันนี้ผมจะมาเล่น map Blox Fruits ครับว้าวโอ้โหแล้ววันนี้ก็ได้มีการอัปเดตใหม่นะครับสำหรับเกี่ยวกับ Blox Fruits มีการ rework ผลหลายผลเลย แต่วันนี้ผมจะมารีวิวผล barrier ใหม่ครับคุณผู้ชมนี่ผล barrier ที่ rework มาใหม่นะครับโอ้โหสวยสดงดงามเลยเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวท่าและ skill แล้วก็ประโยชน์ของมันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามันจะมีประโยชน์ขนาดไหนไปกันเลยครับ let's go นี่ครับคุณผู้ชมผล barrier ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ท่านะครับ หนึ่ง เอ็ม วัน เอ็ม วัน ก็จะมีเป็นการสร้างกำแพงครับนี่สร้างกำแพงสีม่วงที่เป็นรูปไพ่นะครับคุณผู้ชม เวลามอนเดินมาโดน หรือว่าเราเอาไปกระทบมันมันก็จะสร้าง damage ครับนี่เดี๋ยวเอาไปสู่มอนนะครับนี่มอนมันก็จะเดินเข้ามาหาเราไม่ได้ครับคุณผู้ชมนี่แล้วก็กางอาณาเขตไว้คล้ายกับโลโกโจครับคุณผู้ชมนี่ เราสามารถป้องกันมันได้มันก็จะไม่เดินมาหาเรานะครับ หรือว่าเราจะเอาไว้กดมอนก็ได้นะครับ แต่ว่าเรากดค้างได้แค่แป๊บเดียวนะ มันก็สามารถป้องกันพวกกีตาร์บุ๊กดาบ หรือว่าหมัดมังกรได้นะครับผู้ชมนี่ก็สามารถเอาไว้กดมอนได้ให้มอนไปอยู่ไกลๆครับให้มันมาโดนกำแพงของเราเรื่อยๆ damage ก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับผู้ชมอ่าฮะ easy เลยครับผู้ชมท่านี้ก็สามารถกันได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นปืนเป็นดาบหรือเป็นอะไรนี่กันได้หมดเลย ยกเว้นว่า แต่ว่าว่าเขาจะอ้อมมาครับผู้ชมเขาจะอ้อมมาหลัง barrier เราแค่นี้ก็จบแล้วครับผู้ชมมอนมันก็เดินมาหาเราไม่ได้นี่ก็สามารถกดมอนได้นะครับผู้ชม นี่กดให้มอนมันอยู่ใต้พื้นเราแล้วมันก็จะโดน damage เรื่อยๆสุดยอดเลย อ่าโอเคครับมาเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับท่าแรกก็จะเป็นการเอาตัวใส่เข้าไปในปืนใหญ่ครับปืนใหญ่สีม่วงบางอย่างนี่แล้วเราก็แยบยิงออกไปครับ แล้วก็ต้องยิงครับเป็นการพุ่งออกไปปึ้งแต่ว่าถ้าโดนมันจะเป็นการเอาค้อนมาทุบนะครับผู้ชมนี่ครับผมจะลองดูใหม่นะครับเป็นการอยู่ในปืนใหญ่ครับแล้วก็พุ่งไปถ้าโดนมันมันก็จะเป็นการจับค้อนสีรุ้งมาทุบนะครับผู้ชมก็จะมีประมาณนี้เลยใช้ควบคู่กับ skill หนึ่งได้ครับผลักออกไป ปึ้งแล้วก็ชาร์จยิงทุบปังเรียบร้อยครับผู้ชม damage ก็ประมาณ สามพัน กว่าๆครับ mastery ผมก็หนึ่งร้อยหกสิบแปดครับผู้ชมนี่นี่นี่ อ่าผลักออกไปปึ้งแล้วก็ยิงทุบโอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็จะติดสถานะมึนด้วยนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูใหม่จะมีสัญลักษณ์มึนๆอยู่บนหัวนะครับผู้ชม ถ้าเป็นภาพของคนอื่นเขาก็จะเป็นแบบมึนๆนะครับคล้ายๆกับพวกผลทีเล็กครับเวลาใช้ skill ใส่ก็จะมึนๆครับภาพเบลอๆมึนๆนะครับท่าสองก็จะเป็นการเสกมือมาครับนี่โอ้โหมือสีรุ้งบางอย่างเลยเป็นการจับนะครับเราจะสามารถเลื่อนไปซ้ายไปขวาได้นะครับผู้ชมถ้าเราเล่นในคอมนะและถ้าเรากดปล่อยมันก็จะเป็นการทุบลงพื้นครับอื้อแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าสมมุติเรากดใช้แบบไม่กดค้างก็จะเป็นการจับแล้วก็ทุ่มนะครับผู้ชมนี่เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเลย นี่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  ชึบทุ่มประมาณนี้ครับ damage ก็ประมาณ สามพัน กว่าๆเหมือนกันสำหรับผลนี้นะครับผู้ชม แล้วก็เราก็สามารถจับศัตรูไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นี่ครับผู้ชมเลื่อนมันเลื่อนไปตามเมาส์ได้เลยครับเราจะจับศัตรูกดน้ำอู้อู้ แบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าใช้กับ player เราจะจับได้แค่ประมาณ สอง วินาทีนะครับผู้ชม แล้วต่อไปครับท่าสามก่อน Ultimate Skill นะครับท่า C นี่ครับท่าสามก็จะเป็นการมีวงแหวนรอบตัวครับวงแหวนสี่เหลี่ยมรอบตัว แล้วก็ถ้าเรากดปล่อยก็จะเป็นการปึ๊บกลางอาณาเขตครับสร้างอาณาเขตบางอย่าง นี่ก็จะทำ damage กับคนที่อยู่ในอาณาเขต แล้วก็คนที่อยู่ในอาณาเขตก็จะไม่สามารถขยับตัวได้นะครับ เดี๋ยวผมผมจะลองใช้ skill ไกลๆดูนะครับ จะได้เห็นนะว่าภาพอาณาเขตมันเป็นยังไงนะครับผู้ชมนี่ ประมาณนี้นะครับผู้ชมก็คือเป็นกองสี่เหลี่ยมบางอย่างก็มีดาบแทงเข้าไปครับผู้ชมนี่อลังการเชียวท่านี้ ปุ๊บไปนี่ก็เป็นการสร้างกรอบสี่เหลี่ยมก็จึ๊บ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 บึ้มระเบิดครับ damage ท่านี้ประมาณ สี่พันสามร้อย นะครับผู้ชมอุ้ยถือว่าแรงนะเนี่ย โอเคผู้ชมท่าต่อไปก็คือ Ultimate Skill นะครับผู้ชมหรือว่าท่า V นั่นเอง Music City นะครับผู้ชมท่านี้ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ Mastery นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ดูนะว่ามันอันตรายขนาดไหน นี่ครับก็จะเป็นถ้ากดค้างก็จะเป็นท่าครับนี่เหมือนจะเป็นร่างบางอย่างครับสีรุ้งนี่ไงอ๋อเป็นแท่งบางอย่างครับเตรียมเสกแท่งบางอย่างถ้าเรากดปล่อยครับปึ๊บปึ้มโอ้โห นี่ครับก็คือเป็นแท่งครับผู้ชมเป็นแท่ง ลูกบิกนะครับคุณผู้ชมเป็นลูกแบบสีรุ้งๆเนี่ยตกมาเต็มเลย แล้วเวลาเราเดินไปชนนะครับผู้ชมนี่ เดินไปชนมันก็จะเป็นการ warp เรานะครับเดี๋ยวผมใช้ใหม่ให้ดูอีกรอบนะครับผู้ชมนี่ครับผู้ชมก็จะเป็นการล่างบางอย่าง แล้วก็กด ปล่อยออกมานี่ damage แรงมากเลยจริงๆแล้วนี่ damage แรงนะครับแล้วเวลามอนเดินมาโดนนะครับ ก็จะเป็นการเด้งนะครับผู้ชมนี่เด้งเด้งเด้งนี่ไงถ้าเราเดินไปชนมันก็จะเป็นการ warp ครับผู้ชม warp ไปอีกแท่งหนึ่งแบบสุ่มนะครับ warp แบบสุ่มเลย เราสามารถใช้มา combo กับท่าอื่นได้นะครับผู้ชม นี่เช่นท่านี้ผมกดใช้ท่า C ปุ๊บแล้วเราก็ใช้ท่าอื่นร่วมด้วยก็ได้นะครับ ผลนี้คือว่า combo ง่ายนะครับผู้ชม นี่แล้วเรากดท่า V ใหม่นะครับผู้ชมกดท่า V ใหม่ปุ๊บลงมาปึ้งนี่ท่านี้สามารถใช้บนน้ำได้นะครับนี่แล้วเวลาเราเดินไปชนมันก็จะเป็นการ warp คุณผู้ชม warp แบบสุ่มนะครับ warp ไปแบบ สุ่มเสาเขาว่ามันจะ warp ไปทางไหน สามารถใช้หนีได้เหมือนกันนะครับผู้ชมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่า V นะครับโอเคครับผู้ชมแล้วตอนนี้ก็ได้เดินทางถึงท่าสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็คือท่า F นั่นเองน่าจะเป็นพระเอกของงานนี้นะครับเพราะว่าท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่สุดยอดมากเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าท่า F เนี้ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองโหมดนะครับก็คือโหมดแรกจะเป็นโหมดการเดินทางครับนี่จะแสดงโหมดการเดินทางให้ก่อนนะครับผู้ชม โหมดการเดินทางก็จะเป็นการแค่ใส่หมวกเฉยๆนะครับผู้ชมนี่ใส่หมวกเฉยๆการใส่หมวกเฉยๆมันก็จะเป็นการเวลาเราเดินเราก็จะเป็นการสร้าง พื้นมาครับผู้ชมไม่ว่าจะเดินไปไหนเราก็จะสามารถขึ้นลงขึ้นหรือลงได้ครับก็เป็นการสร้างบันไดนั่นเองนี่สร้างบันไดสร้างพื้นนะครับอยู่ที่ว่ามุมกล้องคุณจะหันไปไหนนะแต่คุณต้องกด skill F ค้างไว้นะครับผู้ชมนี่ ผมหันขึ้นก็จะเป็นการสร้างบันไดขึ้นครับหรือว่าถ้าผมหันลงก็จะเป็นการสร้างพื้นมารองรับตัวเราครับ รับรองถ้าเราใช้ผลนี้คือเราไม่มีทางตกน้ำแน่นอนครับผู้ชม หันขึ้นหันลงได้ครับผู้ชมนี่ก็จะเป็นโหมดการเดินทางครับก็จะมีประมาณนี้เลยโหมดการเดินทางนะ นี่ครับผู้ชมนี่ก็จะเป็นโหมดที่สองของ skill F นะครับนี่ให้เรากด skill F ค้างครับบนพื้นเท่านั้นนะนี่ก็จะเป็นการหมุนตัวครับโอ้โห หล่อเลยนี่ครับก็จะเข้าเป็นสู่โหมดการก่อสร้างนะครับก็คือการสร้างสรรค์นั่นเองแล้วก็สามารถสร้างพื้นครับเช่นผมจะกด skill F skill F ก็จะเป็นการเราสามารถสร้างพื้นได้นะครับผู้ชมนี่สร้างพื้นได้เลยนี่ โอ้โหแล้วพื้นพื้นก็จะไม่หายไปด้วยนะครับนี่เราสามารถเลือกรูปแบบได้นะครับเช่นผมจะกด skill X อีกรอบนึงก็จะเป็นการเปลี่ยนแบบครับนี่เปลี่ยนเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือว่าแบบนี้ก็ได้ผมก็สามารถสร้างบ้านได้เลยครับนี่ อันนี้เอาเป็นกำแพงแล้วกันผมก็สร้างกำแพงได้ครับผู้ชมนี่อย่างสุดยอดอ่ะสร้างเป็นกำแพงได้ครับผู้ชม เป็นแบบนี้แล้วก็จะมี skill C ก็จะเป็นการสร้างแผ่นครับผู้ชม หรือว่าเราอยากได้บ้านที่มีหน้าต่างมันก็สามารถกด skill Z ครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนหน้าต่างเปลี่ยนเป็นประตูเปลี่ยนเป็นหน้าต่างเปลี่ยนเป็นครึ่งซีกหรือว่าเปลี่ยนเป็นยังไงก็ได้ครับตามจินตนาการของคุณเลยนี่ เปลี่ยนเป็นกำแพงนี่เป็นกำแพงที่มีหน้าต่างครับผู้ชมแบบนี้เลยฮ่าฮ่าเปลี่ยนเป็นประตูให้เป็นประตูให้เรานี่ครับผู้ชมเปลี่ยนเป็นประตูได้มี กำแพงสร้างกำแพงเพื่อปิดตรงนี้หน่อยฮ่าแบบนี้ครับผู้ชม หรือว่าเราจะสร้างพื้นก็ได้นะครับผู้ชมสร้างพื้นแบบนี้สร้างเป็นบ้านเป็นหลังคาครอบแบบนี้เลยครับหรือว่าเราจะสร้างให้เป็น obby ก็ได้นะนี่ obby แบบนี้แหละครับผู้ชมเฮ้ยฮึบ ฮึบฮึบแบบนี้ก็ได้ครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนให้เป็นหลังคาบ้านก็ได้หลังคาบ้านน้ำแบบนี้ครับผู้ชมเฮ้สุดยอดหรือว่าถ้าสมมติว่าเราสร้างแล้วไม่ถูกใจเราเราก็ลบได้ครับผู้ชมนี่แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคนอื่นที่ใช้ผลเขาก็สามารถ ลบสิ่งก่อสร้างของเราได้นะครับคนอื่นที่เขาใช้ผลนี้เดียวกับเราครับผลก่อสร้างเนี่ยเดียวกับเราเขาก็สามารถมาลบสิ่งก่อสร้างของเราได้นะครับผู้ชม ลบได้หมดเลยแต่ว่าในเซิร์ฟปกติเราจะสร้างได้แค่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี เราจะได้สร้างได้แบบไม่จำกัดเลยครับผู้ชมผมว่าสุดยอดมากเลยนะครับผู้ชมตรงนี้เนี่ยโอ้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับ skill F นะครับผู้ชมเดี๋ยวต่อไปผมจะลองไปทดสอบใช้จริงครับว่ามันมีประโยชน์ขนาดไหนไปกันเลยครับ let's go นี่ครับผู้ชมผมจะมาเริ่มจากการใช้กับ monster ก่อนนะครับผู้ชม monster ผมก็จะใช้กับมอนหลายๆตัวดูนะว่ามันสามารถใช้ทำ damage แบบรัวๆได้หรือเปล่านี่เรากด skill เอ็ม วัน ได้ครับผู้ชมมีการลากมอน อือนายตามเรามาตามเรามาให้มันตามมาหลายๆตัวครับผู้ชมนี่นี่นี่ตามเลย แล้วก็สามารถใช้ให้มี skill รวบได้ครับก็คือกด skill C ปุ๊บมันก็จะรวบมาอยู่ด้วยกันฮ่าฮ่าถือว่าอาณาเขตใหญ่นะครับผู้ชมนี่ แต่ผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมใช้ skill พวกอะไรที่มันเยอะแยะนะครับแค่เรากด เอ็ม วัน ครั้งครับผู้ชม เอ็ม วัน ครั้งกลางอากาศแค่นี้ครับผู้ชม โอ้โห damage แรงอ่ะนี่ครับผู้ชมสบายสบายเลยการฟาร์มถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่ามันทำอะไรเราไม่ได้เลยให้มันมีปืนยิงใส่เราก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามี barrier นั่นเอง barrier มันป้องกันได้นะครับผู้ชม แต่มันกันพวกผลไม้ปีศาจอย่างพิษอย่างอย่างอื่นไม่ได้นะครับเช่นผลไฟก็ทะลุได้นะครับผู้ชม คือประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์มก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะช้าไปหน่อยครับ ให้ไปใช้ผลช้าผลอื่นดีกว่า หรือว่าผลอื่นที่มันฟาร์มดีๆดีกว่า โอ้โอ้โอเคต่อไปก็มันการ พี วี พี สินะ โอเคมาเลยนายเยติ โอ้โหไม่ได้ทันตั้งตัวเลย ใช้ผลนี้อยู่ซะด้วยไม่ไม่ถนัดเลยนาย กลางอาณาเขต อาณาเขตอ่าฮะเขาวงกตลึกลับอ่าฮะนาย ดีครับผู้ชม warp หนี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 อุ้ยสุดยอด warp หนีได้ อ่า ผลหลักล้าน ผลหลักแสนจะผลหลักล้านกว่าอุ้ยอ่ามานายมาเลยปึ๊บ รับกลางอาณาเขตโอ้ยโดนจับทุ่มโอ้ย ไม่ไหวแล้ว เกินไปนายเกินไปนะเกินไป ครับเข้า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 ตรงนี้ปึ๊บ warp ที่อื่น warp เป็นไงล่ะ warp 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 อุ้ยยังปั่นนะครับผู้ชมปั่นมากนายนาย นายจะเอาเหรออุ้ยผลเยติเลยครับผู้ชมผลเยติผลเยติอากลางอาณาเขตเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้ กลางอาณาเขต เออโดน เปิดเผาวีซี ตายนายอุ้ยแรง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 ผลนี้ผมว่าไม่ค่อยเหมาะกับการ พี วี พี เท่าไหร่นะแต่ว่าเหมาะกับการหนีครับคุณผู้ชมไอ้ท่านี้เราเราสามารถ warp หนีได้นะครับคุณผู้ชม ท่าวีนี่ warp หนีได้เยตินายจะเอาใช่ไหม โอ้ยชึบ ไปเลยไม่โดนไม่โดนนายนายจะเอา ผู้ชมเยติเยติ ผลเยติครับคุณผู้ชม อาณาเขตเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมนั่นแหละสวยเลย โดนโดนโดนดาบพิษเยติ เออสี่พันห้าพัน damage อ่าฮะต้องแรงเลยคุณผู้ชม อ่าจะเอา แท่งลงมาเออ warp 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 แตะไม่ได้นะสิแตะแท่งนี้ไม่ได้นะสิฮ่าฮ่า ไม่กล้าเข้ามาครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเขาแตะเขาจะเจ็บนะครับนี่ warp หนี warp หนี เป็นไงล่ะ warp หนี warp หนีครับคุณผู้ชม warp หนีได้ ออกไปออกไปเลยออกไปเลยออกไป get out get out ปึ๊บ ครับผู้ชม ชึบจับไม่โดนอ้าวเจ็บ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 จังเลยเจ็บจังเลย อือส่งแท่งมาครับผู้ชมนี่แท่งนี้หลบ หลบได้ครับหลบได้หลบได้กลางอาณาเขตไงล่ะนายเจ็บไหมพันกว่า damage ฮะ โอ้โดนเพื่อกระเด็นเลยกระเด็นเลย เกือบครับเกือบหลับแต่กลับมาได้เกือบหลับแต่กลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ อ่าหลบเหรอนายหลบเหรอหลบเหรอฮะ จับไม่ได้ โดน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 แล้วโดนแล้ว ก่อนก่อนครับผู้ชม จังหวะนี้ เปิดโหมดเดินทางเลยเปิดโหมดเดินทางเลยนี่ เดินกลางอากาศนายตามเราทันไหม ฟ้าเลยครับผู้ชมเดินเดินชมจันทร์ยิ่งกว่าเดินชมจันทร์ ตามเราทันไหมนาย เดินชมจันทร์ครับผู้ชมโอ้โห ให้เขาตามเราไม่ทันครับผู้ชมฮ่าฮ่าโอ้สุดยอดท่านี้ใช้ได้ครับผู้ชมแถมเลือดก็รีโอ้ย เต็มเต็มอ่าไม่เป็นไรครับสร้างโหมดใหม่สร้างโหมดใหม่เป็นไงล่ะสร้างโหมดใหม่สร้างโหมดใหม่สร้างโหมดใหม่โอ้ยขึ้นมาไม่ได้นี่ครับผู้ชมเราก็อยู่บนอากาศนะเขาก็ตามเราไม่ได้นะครับผู้ชม สร้างขึ้นมาเลย นายจะตามเราทันไหมล่ะ นี่ครับผู้ชมเราก็มาสร้างบ้านบนอากาศได้นะครับผู้ชม เอ้ยนายจะตามเราทันจริงเหรอ จะขึ้นมาเหรอนาย เลือดรีครับเลือดรีเรื่อยๆครับผมบอกเลยโคตรเกรียนน่ะ เรียบร้อยตามเราไม่ทันครับผู้ชมเปิดโหมดก่อสร้างเลย เดี๋ยวเราเปิดโหมดสร้างสรรค์ครับผู้ชมนี่แต่ก่อนอื่นเราต้องสร้างพื้นก่อนสร้างบ้านตากอากาศครับผู้ชมสร้างบ้านพักตากอากาศกันดีกว่าโอเคครับผู้ชมผมว่าบ้านผมน่าจะสูงประมาณนี้นะครับถือว่าสูงจากแมปมากเลยนะเนี่ย นี่เราก็จะมาสร้างพื้นกันครับผู้ชมบ้านพักตากอากาศเรามีพื้นครับผู้ชมพื้นพื้นพื้น สูงเลยนี่สูงมากบอกเลยไม่มีใครขึ้นมาหาเราได้แน่นอนครับผู้ชมบ้านพักตากอากาศเราก็จะมีอะไรดีเอ่ยนี่ครับผู้ชมก็จะมีกำแพงกำแพงสวยๆนี่ครับก็สามารถสร้างได้ตามจินตนาการของคุณเลยครับ ว่าจะเป็นสร้างอะไรมากมายได้หมดเลยโอ้โหนี่ดีนี่สร้างบ้านครับ สามารถสร้างบ้านได้แล้วก็สามารถลบของของเราได้ครับผู้ชมลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เติมอะไรเข้าไปดีหน้าต่างหน้าต่างนี่เติมหน้าต่างครับผู้ชมเติมหน้าต่าง แล้วก็มีทางลงหน่อยมีทางลงหน่อย
ไหนเอ่ย
ครับผู้ชมสร้างหลังคาก่อน หลังคาหลังคานี่ไงอย่างนี้อย่างนี้ครับ สร้างหลังคาแบบนี้ชึบ ชึบอ่ะให้เป็นไงล่ะหลังคา ปึ๊บโอเคแล้วเราก็ติดกำแพงเข้าไปครับผู้ชมตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ชึบโอ้โหสุดยอดนี่ครับคุณผู้ชมบ้านของผมบ้านพักตากอากาศบนชั้นบรรยากาศ Blox Fruits นะครับผู้ชมแบบนี้เลยโอ้โห เป็นไงล่ะบ้านของเราครับผู้ชมนี่ครับคุณผู้ชมก็ประมาณ
ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปการรีวิวผลบาเรียรีเวิร์คของผมในวันนี้นะครับโอ้โห ถือว่าเป็นผลที่ดีมากเลยครับเราสามารถสร้างบ้านได้นะครับนี่โอ้โหบ้านพักตากอากาศสุดสวยงามของผมสำหรับการสร้างผมว่าผมให้สิบเอ็ดเต็มสิบไปเลยครับสุดยอดแล้วก็เรื่องการ พี วี พี ผมว่าก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับก็ให้ประมาณหกเต็มสิบครับ การฟาร์มก็ใช้ได้ครับก็เอาไปเจ็ดเต็มสิบครับก็พอใช้ได้นะโอ้โห ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
碎了装个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十。